มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภากาชาดจีนถวายซิโนฟาร์มแสนโดส ให้กับกรมสมเด็จพระเทพ ให้กาชาดไทยนำฉีด สภากาชาดจีนจัดส่งวัคซีนซิโนฟาร์มถวาย กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม เพจ Facebook The Thai Red Cross Society ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย นำนายหยางซิน อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เป็นผู้แทนสภากาชาดจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายวัคซีน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มจำนวน หนึ่งแสนโดส ณ วังสระปทุม เพื่อให้สภากาชาดไทยนำไปใช้ในการป้องกัน การแพร่ระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ